นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
เงิน
เงิน
องค์รูปเหมือนพระราหู
องค์รูปเหมือนพระราหู
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่พระมหากษัตริย์
แก่พระมหากษัตริย์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
แก่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ครูบาอาจารย์
แก่ครูบาอาจารย์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกๆท่าน
ทุกๆท่าน
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ปวงญาติ
แก่ปวงญาติ
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ร่วงลับไปแล้ว
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่เทพยดา
แก่เทพยดา
อันรักษาร่างกาย
อันรักษาร่างกาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แด่พระภูมิเจ้าที่
แก่พระภูมิเจ้าที่
อันรักษาบ้านเรือน
อันรักษาบ้านเรือน
ที่ทำงาน
ที่ทำงาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่เจ้ากรรมนายเวร
แก่เจ้ากรรมนายเวร
ไม่ว่าเป็นเวรกรรม
ไม่ว่าเป็นเวรกรรม
กันมาชาติใดก็ตาม
กันมาชาติใดก็ตาม
ขอจงอนุโมทนา
ขอจงอนุโมทนา
มารับเอาส่วนบุญ
มารับเอาส่วนบุญ
แล้วอโหสิกรรม
แล้วอโหสิกรรม
รวมทั้ง
รวมทั้ง
ทุกท่าน
ทุกๆท่าน
ที่ข้าพเจ้าเอ่ยนาม
ที่ข้าพเจ้าเอ่ยนาม
จงมารับเอาส่วนบุญ
จงมารับเอาส่วนบุญ
แล้วส่งผลให้
แล้วส่งผลให้
ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครอบครัว
ครอบครัว
บริวาร
บริวาร
จงมีความเจริญ
จงมีความเจริญ
มั่งคั่ง
มั่งคั่ง
ด้วยปัญญา
ด้วยปัญญา
ทรัพย์สิน
ด้วยทรัพย์สิน
มีความสุข
มีความสุข
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทินสาธุ
มีเลขด้วย
เหรอคะเดี๋ยวพระอาจารย์
ไม่รู้ใครเขียนไหม